รู้ไหมครับว่าการกระทำเล็กๆของคนเราเนี่ยสามารถส่งผลที่ยิ่งใหญ่ได้มากมายแค่ไหน ไปเลิกสูบบุหรี่ได้พอไปเล่นเกม ไปเลิกเป็นคนที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อได้พอไปฝึกวาดรูปทุกวัน ไปสามารถเริ่มจัดการชีวิตของตัวเองได้พอไปเริ่มจากการทำรายรับรายจ่าย การกระทำเล็กๆน้อยๆแค่นี้เนี่ยสามารถส่งผลขนาดนี้ได้ยังไง ไปติดตามกันเลยครับ
เพราะเราเชื่อว่าทุกคนพัฒนาโลกรอบตัวได้ เราจึงไม่หยุดเรียนรู้ ทดลอง มองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และเอาสิ่งที่เราเจอมาแบ่งปัน นี่แหละคือ Meplus
สมัยเด็กๆไปเป็นคนที่สนใจอะไรเยอะไปหมด ไปอยากเตะบอล ไปอยากเล่นเทควันโด ไปอยากเล่นกีตาร์ พ่อแม่ก็พาไปสมัครเรียนนั่นนู่นนี่หมด แต่กลายเป็นว่าพอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันยาก มันไม่ไหว สุดท้ายไปก็ยอมแพ้ แล้วก็ไม่ไปเรียนอีก พอเป็นแบบนี้เยอะเข้าเยอะเข้าเนี่ย หลายๆคนก็แซวว่าระวังนะ ทำตัวแบบนี้เนี่ย ระวังจะเป็นคนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ หรือคนที่ทำอะไรไม่เสร็จสักอย่าง อันนี้ก็ไม่เสร็จอันนั้นก็ไม่เสร็จ ไม่ว่าจะไปทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง แรกๆไปก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ แต่พอสังเกตตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ย แม้แต่การเล่นเกมอ่ะ ไปยังยอมแพ้ง่ายเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเล่นปังย่า Point Blank Audition พวกนี้ไปเล่นไปได้สักพักหนึ่งอ่ะ พอเจอทางตัน พอเจอความยาก ไปก็ยอมแพ้ละ สุดท้ายก็เลิกเล่นแล้วก็ปล่อยไป แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าตอนนั้นยังเด็ก เดี๋ยวพอเราโตขึ้นเนี่ย เราก็น่าจะหายจากเรื่องนี้ตอนเด็กๆคิดแบบนั้น พอโตขึ้นสิ่งต่างๆก็เริ่มชัดเจนมากขึ้น ไปลองทำมันนั้น ไปลองทำมันนี้ โปรเจกต์ งาน กิจกรรม ไปทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง เดี๋ยวก็อยากทำมันนั้น ไปลองทำแล้วก็ไม่ work แล้วก็เลิก แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ทำไปทำมา ทุกอย่างที่ผ่านมามันทำให้ไปเริ่มเชื่อว่าตัวเองอ่ะ เป็นคนไม่เอาไหน เป็นคนยอมแพ้ง่าย แล้วก็ทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง จนกระทั่งไปเรียนอยู่ปีสี่ช่วงนั้นเนี่ยไปฝึกงานกับ Meplus ที่นี่แหละครับ แล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์มาเรื่อยๆ วางแผนเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงเทอมสองนะ ไปจะมาทำงานที่นี่มากขึ้น แล้วพอเรียนจบอะ ถ้าไปชอบที่เนี่ยไปจะมาทำงาน full time แต่กลับกลายเป็นว่าตอนนั้นมีโควิดเข้ามา พอโควิดเข้ามามันกลายเป็นว่ามันหยุดทุกอย่างไปหมดเลย ช่วงนั้นก็เลยกลายเป็น gap ให้ไปไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ก็กลายเป็น holiday ว่างๆ อ้าวทีนี้ก็เสร็จสิ เพราะว่านี่คือโอกาสสุดท้ายที่เราจะได้ใช้ชีวิตเหมือนเด็ก ไปก็เลยใช้เวลาช่วงนี้เนี่ยเล่นเกม ทำทุกอย่างให้ตัวเองมีความสุขที่สุดก่อนที่สุดท้ายอ่ะไปจะไปเผชิญโลกความจริง แล้วช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่มันมีเกมหนึ่งแจกฟรีชื่อว่าเกม Monster Hunter World ซึ่งเป็นเกมภาคต่อจาก Monster Hunter ภาคสาม ที่เป็นเกมที่ไปเนี่ยเคยจะลองเล่น ในตอนสมัยม สาม เกมนี้เป็นเกมล่า monster เนาะเราจะต้องใช้อาวุธใช้ความสามารถของเราใช้ความอดทนเนี่ยในการต่อสู้กับ monster เพื่อเอาชนะมันหลายๆครั้งเนี่ยคนต้องใช้เวลาถึง สามสิบถึงห้าสิบ นาทีในการปราบ monster สักตัวหนึ่งซึ่งสำหรับไปตอนนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่โหยาก monster ตัวก็ใหญ่เราตัวเล็กขนาดนี้เราจะไปทำอะไรได้สุดท้ายไปก็เลิกเล่นเกมมันไปพอมองย้อนกลับมาตอนนั้นเนี่ยไปก็รู้สึกว่า หรือว่านี่เป็นโอกาสของเราในการเอาชนะเกมนี้ดังนั้นน่ะไปก็เลยตัดสินใจเล่นเกม Monster Hunter World สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไปสามารถเอาชนะบอสในด่านต่างๆได้เล่นไปเรื่อยจนจบเนื้อเรื่องภาคแรกและต่อด้วยภาคเสริมอย่าง Iceborne มันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เหมือนพอเราเล่นจบแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่า มันมีบางอย่างที่ปลดล็อกในตัวไปอะครับสิ่งที่เราเคยหวาดกลัวในตอนเด็กเราคิดว่าเราทำไม่ได้ตอนนั้นน่ะเราทำสำเร็จตอนเนี้ยแล้วตอนนั้นน่ะไปก็เริ่มรู้สึกมั่นใจขึ้นทีเนี้ยอะไรบ้างที่เคยรู้สึกไม่มั่นใจอะเราอยากจะ disprove สิ่งนั้นให้หมดเลยอะ เราเป็นคนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อไปจะ disprove ให้ดู ตอนนั้นไปก็เลยวางแผนกับเพื่อนเริ่มที่จะฝึกวาดรูปแผนก็คือไปจะเริ่มฝึกวาดรูปทุกวัน อย่างน้อยเนี่ยไปจะต้องวาดรูปให้ได้ออกมารูปอะไรก็ได้นะจะง่ายจะไก่กาอาราเล่แค่ไหนเนี่ยไปจะต้องวาดให้ได้หนึ่งรูปทุกวัน เป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือนเพราะปกติแล้วอ่ะไปไม่ใช่คนที่สามารถ commit กับอะไรได้เกินหนึ่งอาทิตย์เลยแต่การวาดรูปครั้งเนี่ยจะพิสูจน์ว่าไปสามารถทำได้ตอนแรกพอฝึกไปอ่ะมันก็ ง่ายๆนะก็วาดรูปตามที่เราคิดแต่พอมันผ่านไปสามวันสี่วันห้าวันอ่ะไอเดียมันเริ่มตันแล้วเอ้ยจะวาดอะไรดีวะโอ้ยมันยากจังเลยอ่ะแต่ว่าด้วยความทรงจำที่มันแย่ๆสมัยเด็กที่เราไม่อยากเป็นคนแบบนั้นแล้วอ่ะ มันทำให้ไปอ่ะเลือกที่จะสู้ต่อ และสุดท้ายอ่ะไปก็วาดรูปจนครบสามสิบวันณจุดนั้นนะครับมันเป็นจุดที่ทำให้ไปอ่ะรู้สึกว่าเราทำได้วะ เราไม่ใช่คนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อแล้วนะ แล้วมันทำให้ไปเชื่อว่าไปจะทำอะไรก็ได้ที่ไปอยากทำถ้าไปพยายามและนั่นก็เป็นจุดที่ทำให้ไปอ่ะหยิบโทรศัพท์ขอหยิบจริงๆก่อนนะ อืม อืม และนั่นก็เป็นจุดที่ทำให้ไปอ่ะหยิบโทรศัพท์แล้วโทรหาพี่ปลื้มไม่ได้โทรจริงนะแต่ไปพิมพ์ไปไปบอกพี่ปลื้มว่า พี่ปลื้มครับไปพร้อมทำงานกับพี่แล้วขอเริ่มเดือนถัดไปเลยเหตุผลจริงๆของการที่ไปยังไม่ได้เริ่มทำงาน full time กับพี่ปลื้มอ่ะไม่ใช่เพราะว่าโควิดหรอกนะครับแต่มันคือความกลัวที่จะ commit กับสิ่งที่ ยากอ่ะกลัวที่จะออกจาก comfort zone ที่เราเอาไว้ห่อหุ้มตัวเองตลอดอ่ะ มันคือความไม่มั่นใจว่าเราจะทำได้หรือเปล่าพอสุดท้ายแล้วไปไปพิสูจมาแล้วอ่ะไปก็เลยตัดสินใจอ่ะ เราจะต้องก้าวต่อไป พอเราเริ่มทำงานนะไอ้ความรู้สึกที่เราอยากจะ disprove สิ่งต่างๆที่เราเคยเชื่อความรู้สึกที่เราอยากจะเอาชนะตัวเองในสมัยก่อนเนี่ยมันยังอยู่ไปก็เลยเริ่มมองหาว่ามันมีอะไรอีกบ้างที่เราจะสามารถปรับปรุงได้ประกอบกับตอนนั้นน่ะที่เราทำงานเนี่ยเราก็ได้เงินเดือนเนาะแล้วเราก็นึกขึ้นได้ว่าตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะ เราไม่เคยเก็บเงินได้เลยนี่หว่างั้นเราน่าจะเริ่มจากเรื่องนี้ ดังนั้นไปก็เลยเริ่มศึกษาเรื่องการเงินเนาะทุกเช้าเนี่ยก็จะมานั่งฟังพอดแคสต์แล้วตอนเย็นหลังจากเลิกงานเนี่ยไปก็มาฟัง YouTube เกี่ยวกับการเงินอย่างช่อง A Academy แล้วก็ทำรายรับรายจ่ายขึ้นมาแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันมีเงินเหลือจริงๆว่ะไม่น่าเชื่อว่าการทำรายรับรายจ่ายเฉยๆมันทำให้เราเห็นภาพอะไรได้เยอะแยะขนาดนั้นแล้วก็ช่วยให้เราสามารถคุมการใช้เงินของเราจนเงินมันเหลือจริงๆเราก็ทำอย่างนั้นอะไปเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วก็มีเงินเหลือแต่ว่ามีอยู่เดือนนึงอะครับที่ไปป่วยไม่สบาย เดือนนั้นเนี่ยเป็นเดือนที่หาหมออะบ่อยมากและเดือนนั้นอะเป็นเดือนที่ไปอะใช้เงินไปกับการหาหมออะเรียกได้ว่าแทบจะหมดเงินเก็บเลยทีเดียวอะไปก็เลยต้องกลับมาทบทวนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของตัวเองโหเราอุตส่าห์เก็บเงินมาได้ขนาดเนี้ยแต่ต้องกลับมาเสียให้การไม่จัดการเรื่องสุขภาพไปก็เลยมาเริ่มต้นจัดการเรื่องสุขภาพ และนั่นก็เป็นที่มาของการเลิกสูบบุหรี่ของไปครับเมื่อก่อนไปเป็นคนที่สูบบุหรี่วันละหนึ่งตัวจะเรียกว่าติดก็ได้ แต่อันที่ติดจริงๆเนี่ยสำหรับไปนะก็คือบุหรี่ไฟฟ้าไปดูดเช้าเย็นดูดเช้าเย็นทุกวันน่ะแต่พอเราป่วยเราเสียเงินไปกับพวกนี้มันก็ทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นว่าเราอ่ะจะเลิกสูบบุหรี่ทั้งบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้าในช่วงเลิกสูบแรกๆครับมันก็รู้สึกยากๆเนาะมันจะมีคำถามเข้ามาในหัวตลอดว่าเอ๊ะหรือว่าเราเปลี่ยนกฎของตัวเองดีนะเป็น ก็สูบแค่เฉพาะตอนปาร์ตี้ หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะ ไม่สูบบุหรี่เลยแต่ยังดูดบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ เอ๊ะหรือว่าเรายอมผ่อนผันให้ตัวเองดีนะแต่ว่าไอ้ความรู้สึกที่ เราสามารถเอาชนะบอสในเกมต่างๆที่ผ่านมา การวาดรูปจนครบสามสิบวันของไปมันยังตราตรึงอ่ะ มันแบบนี่แหละความฟินถ้าไปไม่ยอมนิดยอมหน่อยมันอาจจะไม่ฟินขนาดนั้นก็ได้สุดท้ายไปก็อืมกัดฟันแล้วก็อดทนไม่สูบบุหรี่จนถึงตอนนี้เนี่ยไปก็ไม่ดูดบุหรี่มาแล้วเนี่ยประมาณเกือบเกือบสองปีละและหลังจากนั้นไปก็ค่อยๆเริ่มจัดการเรื่องอื่นๆมากขึ้นทั้งการออกกำลังกายการกินการนอนแล้วก็เริ่มมองหาว่าไปจะจัดการเรื่องอะไรต่อไปได้อีกจะบอกว่าตอนนั้นอ่ะ ไปก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าการที่ไปตัดสินใจทำไปแบบนั้นอ่ะจะก่อให้เกิดผลลัพธ์แบบเนี้ย ไปไม่รู้ว่าการที่ไปเล่นเกมจนจบอ่ะ จะทำให้ไปมีความมั่นใจมากขึ้น จนมาเริ่มวาดรูป ไปไม่รู้ว่าการที่ไปวาดรูปจนครบสามสิบวันอ่ะ จะทำให้ไปกล้าที่จะออกจาก comfort zone จนมาทำงานพี่ปลื้มแต่สิ่งที่ไปสังเกตเห็นก็คือ ทุกๆความยากในชีวิตไปอะครับ มันมักจะประกอบไปด้วยจุดเล็กๆที่ไปค่อยๆสะสมทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆจนไปไปถึงเป้าหมายที่มันยากสำหรับไปไปไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าวิธีที่ไปใช้เนี่ยมันจะ work กับคนอื่นๆหรือเปล่าแต่ไปก็อยากจะลองชวนทุกคนเนี่ยเริ่มมองหาว่าไอ้ความยากในชีวิตที่เราเจออยู่เนี่ยมันสามารถหาจุดเล็กๆที่เราสามารถเริ่มได้ก่อนหรือเปล่าแล้วก็ไปลองทำดูไปเชื่อว่าถ้าเราหาจุดนั้นเจอเนี่ยเราก็น่าจะสามารถพัฒนาตัวเองจนสามารถไปถึงเป้าหมายที่เราคิดว่ายากในตอนแรกได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครไปลองทำมาแล้วนะครับอย่าลืมมาแชร์ให้ไปฟังด้วยนะครับและสำหรับใครที่มีประสบการณ์คล้ายกันก็สามารถแชร์หรือพิมพ์ประสบการณ์มาคุยกันไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ เผื่อว่าเรื่องของคุณเนี่ยจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นต่อไป และถ้าชอบเนื้อหาประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาสำคัญในตอนต่อๆไป และเช่นเคยมาพัฒนาไปพร้อมกันที่นี่ Meplus สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ